อ่ามีปัญหาอะไรโต๊ะ
ผมก็อยู่อยู่เยาวราชเนี่ย
เยอะมากเลยหลวงพ่อ
ฮะ
ครับ
เยอะมากเลยหลวงพ่อ
ทำงานอยู่เยาวราช
เช่น
โอ้ที่มานี่แบบว่า
เป็นคนส่งเนี่ยแม่ห่อ
หลายเรื่องมากตั้งแต่ที่มาแบบว่า
ซอยยี่สิบหก ใต้ทางด่วน
มันมีอะไรที่แบบว่า
บูบูบาบาบ หรือไง
อ่า อ่าไปทอด
ลูกสาวโตก็ภูมิใจอ่ะ
อ๋อภูมิใจเหรอ
ที่ได้ครูบาอาจารย์ที่ดีอ่ะ
อ๋อมีความสุขมีบุญมีบารมีมีความสงบใช่ไหม
มันเป็นอะไรที่แบบแบบ หลวงพ่อเป็นพระผู้ให้ที่แบบว่า เป็นพระที่สูงส่งอ่ะ <laughs> เป็นแบบแบบว่า โตก็ไม่สันทัดอ่ะ
โต๊ะโต๊ะรู้สึกว่าพอใจใช่ไหมพาไอ้ร่างมาเนี่ย พาลูกหลานมาเนี่ยพอใจใช่ไหม
ก็ยกให้เป็นลูกสาวหลวงพ่อแล้ว
อ๋อยกไปแล้วเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่วะ <laughs> ยกไปนานแล้วเหรอ
ก็ทุกครั้งที่มาหาก็ยกให้ทุกครั้ง
อ่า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 โอเคแล้วเป็นงานดีใจเปล่าเขา สงบขึ้นหรือเปล่า
เขาก็ภูมิใจอ่ะ
อ๋อภูมิใจเหรอเออดีนะ
ให้ให้เปิดหูเปิดตาเปิดวาจาให้เขาอะนะเขาจะได้ช่วย งานหลวงพ่อได้
อ๋อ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 
บารมีที่เขามาทำเขาก็ ยกให้หลวงพ่อแล้วก็เขาก็ขอบุญบารมีจากหลวงพ่อด้วย
อ่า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  แล้ว โต๊ะจะมาช่วยเขาหรือไงหรือยังไงหรือมีใครมาช่วยเขา
ก็ โตะก็ช่วยได
โต๊ะก็ช่วย้ได้โต๊ะก็มีความสามารถ
ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าแบ่งศาสนา
ไม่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 มีศาสนาหรอกมันมีแต่เรื่องของคนมีบุญมีใจบริสุทธิ์ของคนมี
ใช่แล้ว
มีมีมีอะไรอะมีบารมีสะสมมาเออ
ยังหลวงพ่อนี่หายากแล้ว
หายากแล้วเหรอเออ อ่า แล้ว เขามาเนี่ย เขาเพิ่งกลับไปเองไม่ใช่เหรอ
ก็มีคนให้เขามาหาแล้วก็โตะให้มาหาหลวงพ่ออีกก็จะได้ช่วยงานหลวงพ่อ
โต๊ะพามันมาอีกเหรออ๋อได้ได้ก็มาช่วยได้มีอะไรก็ช่วยกันไปที่นี่ก็มี
ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
ดีดีดี
แล้วอะไรอะไรหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้น
เออมันเดินทางไปได้เปล่าอ่ะ อ๋อว่าเดินทางไปไหนมาไหนได้เปล่างานก็ต้องทำใช่ไหม
มีอยู่
เขาหยุดวันไหน
เขา ส่วนมากเขาก็หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็เทศกาล ที่เขามานี่เขาหยุดสี่วันเขาก็เลยมา
อืม ได้ไม่มีปัญหา
พยายามทำให้ดีที่สุดอะ
อืมอืม
เพราะว่าลูกสาวโตะเป็นคนที่แบบว่าถ้ามันตั้งใจที่จะทำอะไรอะนะมันก็ทำด้วยใจอะ
อืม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 
พูดจริงทำจริงไอ้เด็กคนเนี้ยมันกลัวบาปมันไม่อยากเกิดอีกแล้ว
บาป อืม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  ดีแล้วดีแล้ว
ก็ให้หลวงพ่อชี้นำทางให้เขาได้ไปถึง
เขาดีอยู่แล้วเนี่ยเขาแค่ปฏิบัติอย่างเดียวใช่ไหม ถ้าได้อยู่สถานที่ที่มันไม่วุ่นวายมันก็จะได้
แค่เห็นหลวงพ่อนี่เขาก็น้ำตาเล็ดน้ำตาลอดแล้ว
เหรอ เขา รู้สึกว่า สบายใจ
สบายใจแล้วก็เหมือนได้พลังบุญน่ะพลังบารมีพลังก็หลวงพ่อเป็น ผู้ให้
อืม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  แล้วเขาอยู่ถึงไหนก็ไม่รู้ดู
อยู่พระประแดง
พระประแดงอืม อ่าไม่มีปัญหาหรอกก็ มาช่วยกันมาทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านชาวโลก
หลวงพ่อ เขาบอกว่า ลูกก็ว่าอย่างเงี้ย ให้เอาหลวงพ่อกิจขึ้นหิ้งได้แล้วนะหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่รู้จะเอาหลวงพ่อขึ้นหิ้งยังไงเพราะหนูไม่มีอะไรหนูแค่มีรูปแค่อันนิดๆที่หลวงพ่อ
เอาลูกไปมันเถอะ
หนูก็เลยแบบว่าหนูจะเอาขึ้นหิ้งได้ยังไงหนูแบบว่า เขาบอกให้เอาหลวงพ่อขึ้นหิ้งได้แล้วเขาว่าอย่างเงี้ย
อ่า หลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรด้วยอ้าว ไปช่วย ลูกโต๊ะ อ่าขอให้นั่งสงบ ฤทธิ์มีบุญญาบารมีสติปัญญาจิตใจเข้มแข็งชนะ อุปสรรคทุกอย่างได้มี ความสำเร็จชีวิตที่ปรารถนาทุกประการได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิด
หลวงพ่อแล้วแล้วไอเนี้ยนะที่หนูไปหาหมอนะ
นี่นะ
ไปไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อนที่หนูจะไปอ่ะ หนูยืนอยู่ที่รถหนูได้ยินเป็นเสียงสวดมนต์
เหรอเธอเป็นโรคอะไร
จ้ะ ทาลัสซีเมียซึ่งหนู
ดีดีขึ้นยัง
หมอไม่ได้ให้เลือด
ก็ดีขึ้นแล้วไงอย่าไปหามันเลย
หนูก็เลยบอกว่า สงสัยแน่เลยตั้งแต่หนูมาหาหลวงพ่อ
ไม่เป็นหรอก
ไม่มีเลยที่จะได้ให้เลือดไม่ไม่ได้ให้เลย แต่แถมไปรำหน้านาคให้เขาได้ด้วย
รับหน้างาน
หน้าหน้างานบวชอะจ้ะ
ไปรับหน้าเขาเหรอ
จ้ะ
เขาไปทำอะไรหน้าที่อะไร
ไป ไปรำหน้านาค
เธอไปรำเลยเหรอเธอรำเป็นเหรอ
จ้ะ ก็รำแบบว่า
ไปเรียนมาเหรอเธอเรียน
รำ ไม่ได้เรียนรำแบบว่า
รำแบบที่เขาเขารำกันเหรออ๋อปกติเธอไม่มีแรงใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เธอเคยกินยาหอมบ้างหรือเปล่า
ตั้งตั้งห้ารอบ
ห้ารอบมากไปแล้ว
<laughs> หนูก็ยังงงตัวเองอยู่บอกว่า
เวอร์แล้วห้ารอบนี่มัน
แบบเป็นอะไรที่แบบว่าไม่รู้ว่าตั้งแต่หนูมาหาหลวงพ่อหนูก็ไม่เคยให้เลือดเพราะว่า
ปกติต้องให้เลือดกี่เดือนหนึ่งกี่ไอ้กี่เดือนครั้ง
ไป สองเดือนสองเดือนให้ทีหนึ่ง
สองเดือนครั้ง เพราะอะไรเพราะมันไม่มีเรี่ยวแรงเหรอ
ไม่มีแรงจะเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
แต่แต่พอได้แบบว่า มาปฏิบัติธรรมแล้วก็เอายาหอมของหลวงพ่อไป กิน
กินน้ำมนต์ด้วยเปล่า
กินทุกอย่างที่เป็นของหลวงพ่อ
เออ แล้วปรากฏว่าเขาลำกันแค่รอบสองรอบเธอลำห้ารอบเหรอ
ไม่ จ้ะ
เธอลำมากกว่าเขาเปล่าวะ
<laughs> รู้สึกแบบเหมือนมีพลังไงก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อ
เหรอ
จ้ะ
แล้วหมอเขาก็เขาก็ต้องเช็คเลือดเธอก่อนนิดหน่อยก่อนใช่ไหม
จ้ะ
พอเขาเช็คเขาบอกว่าไม่ต้องให้กลับบ้านได้
จ้ะ จ้ะ
ก็เธอก็หายแล้วไง
จ้ะ หนูก็อยากหายหลวงพ่อ
ก็มันหายแล้วไง
จ้ะ
ไม่งั้นหมอก็จะบอกว่าเอ้ยเอามาให้เติมเลือดหน่อยคราวนี้เลือดมัน มันมันจะมีค่าของมันใช่ไหมว่าเช่น
จ้ะจ้ะ
อันเนี้ยคือเลือดสมบูรณ์แบบ
ความเข้มข้น
ใช่ป่ะ
จ้ะ
เลือดแดงมากขึ้นอะไรต่างๆใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็เม็ดเลือดก็แข็งแรงขึ้นใช่ไหม
จ้ะ
เธอก็มีแรงขึ้น
จ้ะ
ก็ดีแล้วไง
ก็ถึงได้มาปฏิบัติกับหลวงพ่อ
ก็ดีมาบ่อยๆจะได้ จะได้อะไรว่าเหาะได้เลยทีนี้
สาธุหลวงพ่อ
สมองเสมอโปรดปลอดโปร่งหรือเปล่า
<laughs> จ้ะ เบาเลยตอนนี้แต่เมื่อเช้าเอ ช่วงเมื่อวันที่ลาศีลนะเป็นอะไรหลวงพ่อแบบว่า
บื้อบื้อ
ไม่ใช่บื้อเหมือนแบบปลื้มปิติเหมือนน้ำตาจะไหลตลอดเลยจนถึงเมื่อเช้าเนี่ยค่ะจนถึงเมื่อเช้าเนี่ย
ก็เทวดาโต๊ะเขาคงแบบว่าโอ้ย อะไรอาวรณ์คุณ
แบบ เป็นน้ำตาไหลเป็นปลื้ม
น้ำปิติน้ำตาปิติ
จ้ะ
มันจะเป็นคนที่เขามีเขามีพลังงานอยู่ข้างในอ่ะหรือว่าเขาเขามีบุญของเขาเนี่ย
จ้ะ
เวลาลาศีลเนี่ย เหมือนก็จะลากันไป ต่างประเทศ
จ้ะ
ก็ จะอะไรอาวรณ์
มันเหมือนกับใจมัน บอกไม่ถูกอ่ะหลวงพ่อ หนูจะมา
หมอคงเคยเป็นบุญเก่าที่เคยร่วมกันมา
หนูจะมาอีกหนูจะพยายามหาเวลามาให้เยอะที่สุด
ดี มาดีเยอะๆบ่อยๆจะได้มี
เพราะว่าครั้งแรกที่มาปฏิบัติยังไม่นี่แต่มาครั้งนี้รู้สึกว่าปฏิบัติได้แบบ
ราบรื่นต่อเนื่องสงบ
ดีดีดีกว่าตอนครั้งแรกจ้ะ
เธอก็มีพัฒนาการเรื่องของการปฏิบัติธรรมไง จิตใจที่มันดีอยู่แล้วที่ไอ้นั่นเมื่อวานเนี่ยมันมีคนหนึ่ง แม่มันกำลังปวดหัว ลูกสาวมันจะไปคบกับ วินมอเตอร์ไซค์ <laughs> บอกอย่าไปคบแคทเลยมาบวชดีกว่ามันก็จะมาบวช
จ้ะ
เออนั่นก็ลูกเจ้าเหมือนกัน
คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมือนได้พลังเบาตัวค่ะเนี่ยมาคุยกับหลวงพ่อนี่เบาตัว
เหรอ
จ้ะ
รู้สึกสบาย
จ้ะ
โลก
แบบเหมือนไม่เป็นไรเลยแบบเบาแบบ เหมือนได้อิ่มทิพย์อะหลวงพ่อ
อิ่มทิพย์เลยเหรอ
จ้ะ
เออดีแล้วเอาบุญของฉันไปถ้าเผื่อว่าเธอ เธอก็จะมี ทั้งตัวเธอแล้วก็ พลังของดวงวิญญาณที่เกาะมากับเธอไม่ว่าจะเป็น ญาติหรือว่าจะเป็นเทพเทวดาหรือเป็นใครที่เขา พลังมันน้อยๆ
จ้ะ
เขาก็จะมาชาร์จแบต เขาก็จะรู้สึกเขาก็จะอิ่มปิติเขาก็จะแบบสบายใจเออนั่นแหละเธอก็จะดีขึ้นด้วย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วนี้เธอก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ไม่มีจ้ะไม่มี
สาธุโมทนาด้วยและจะมาบวชอีกกี่วัน
ก็จะพยายาม
นี่ไม่มาบวชเหรอ
หนูก็มาบวชจ้ะ
วันเนี้ย
อันนี้ลาแล้วจะลาแล้วจะกลับจะลาหลวงพ่อกลับ
เพิ่งจะลาวันนี้เหรอ
ลาเมื่อวานจ้ะ
ลาเมื่อวานแล้วเมื่อก็เธอก็นอนที่นี่คืนหนึ่งเหรอ
จ้ะปฏิบัติสวด
อ๋อแล้วนี่จะกลับบ้านแล้วเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
จ้ะ ก็เลยมาลาหลวงพ่อก่อน
ได้ได้
จะได้แบบว่า ชาร์จแบตเตอรี่ <laughs>
ชาร์จแบตเตอรี่ เออดีละ ก็กลับไปก็ปฏิบัติตามนี้อ่ะแล้วก็อธิษฐานขอให้มีเวลามา
จ้ะ
ปฏิบัติมาบวชอีกเขาจะได้มาบวชกันได้
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เออ สบายใจเธอก็ไม่มีภาระไม่ใช่เหรอ
จ้ะ ไม่ไม่มีจ้ะ
ไม่มีก็ไปลาออกจากงานเลยไป
ไม่ไม่ได้อะเพราะว่ายังยังไม่ใช่ว่าไม่มีภาระไม่มีภาระยังมีสิ่งที่รับผิดชอบอยู่จ้ะ
เพราะอะไร ต้องส่งเสียค่ะ
ส่งเสียแม่บุญธรรมจ้ะ
แม่บุญธรรมอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุประมาณหกสิบกว่าๆนะ
เขาหากินไม่ได้เหรอ
ก็
แล้ว
ก็ได้ก็ได้อยู่แต่ว่าก็ยัง
เราก็อยากจะช่วยเขา
ใช่
เยอะป่ะล่ะ
ก็ หลายตังค์อยู่
แล้วเขาหากินเองได้ก็ไม่ไปปล่อยเขาไปอ่ะเธอก็มาบวชได้เลย
<laughs> เดี๋ยวให้ถึงวาระนั้นก่อนหลวงพ่อสะสมไปทีละน้อยทีละน้อย
ไม่ละเขาเขาเรียกร้องหรือเปล่าเขาก็ไม่เรียกร้องแต่
ไม่ไม่ได้เรียกร้องจ้ะ
เธออยากจะให้เขาเองเหรอ ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเผื่อว่ามีภาระอะไรก็ หันหน้าเข้าวัดดีกว่าไม่เสียเวลาเลย
จะพยายามทำ
ดีนะ
ให้เยอะที่สุดอะหลวงพ่อ
เออดีแล้วดีแล้ว เอาไปปฏิบัติเอาสาธุโตเขาก็ดีใจเด้อ เขาก็ชอบใจอ่ะเขาก็ประทับใจอ่ะร้องไห้
ไม่รู้ว่ารู้แต่แบบ รู้แต่ว่า ภูมิใจในครูบาอาจารย์ของลูก
ครูอาจารย์คือฉันเหรออ๋อเดี๋ยวเอาบุญไปไปแบ่งกันเอาไป ทำให้เธอยกจิตยกใจ ได้มุ่งหน้าสู่ การพ้นทุกข์เออเข้าใจป่ะดีละ มาอีกทีแล้วกัน
หลวงพ่อ เปิดหูเปิดตาเปิดวาจาให้ลูก
อ่า ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้า ทั่วทั้งจักรวาล พระธรรมพระอริยสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ปู่ฤาษีทั้งหลายบุญบารมีใดๆที่หลวงพ่อได้ทำมาขอให้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ทั้งจักรวาลประทานให้ บัดนี้ขอให้สติปัญญาแหลมคมเปิดสมองเปิดปัญญาเปิดความรู้เปิดความเข้าใจเปิดหู อันเป็นทิพย์ด้วยเถิด เปิดตานอกตาในตาทิพย์เปิดปากอันเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วย เปิดจิตเปิดใจเปิดกายทั้งหมด ทำอะไรก็สำเร็จมีเรี่ยวมีแรงโรคภัยทั้งหลายออกไปให้หมด ไม่ต้องกลับมาอีกเลย ขอให้มี บุญญาบารมีแข้งขามือเท้าสติปัญญาหูตาทั้งหลายจงเป็นทิพย์ วาจาจงเป็น วาจาศักดิ์สิทธิ์ณการบัดนี้เถิด ลอย อ่าจะได้
ลากลับเลยนะหลวงพ่อ
โชคดีให้มีความผาสุก
เดี๋ยวมีโอกาสมาอีก
เออเดี๋ยวแล้วเธอ เธอติดตามช่องทางไหนอยู่
ทุกช่องทางที่เป็นของหลวงพ่อ
ทุก ทุกช่องทางเลยเหรอ
ดูแล้วแบบได้พลังอ่ะหลวงพ่อ
เหรอ
แล้วที่ที่ ที่ไอ้นี่นะหลวงพ่อหนูก่อนที่หนูจะมาหนูฝันว่า หนูฝันว่า เห็นแม่ขาวเห็นพวกแม่วัน ที่นุ่งขาวห่มขาวแม่แม่ขาวที่เนี้ย ไปไหนก็ไม่รู้ว่าเป็นอุกกาบาตอ่ะเป็นอุกกาบาตเป็นไอเนี้ย แล้วก็ทำพิธีท่อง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 แล้วหนูก็บอก แล้วเราจะไปได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยจะลงไปได้ไงอะไรประมาณเนี้ยพอสักพักหนึ่งก็มีแบบเป็นทางเดินให้หนูลงไปแล้วหนูก็ได้ไปช่วย
เหรอ
ตรงนั้นน่ะหลวงพ่อ ซึ่งหนูก็ไม่รู้พอพอมาถึงที่นี่ก็
เอา
วันที่แม่วันไป ที่ อะไรนะที่เพชรหรือว่าที่ไหนอะที่
เออเออ ธรรมรังสีไอ้
จ้าจ้าจ้านั่นน่ะจ้า
หลวงปู่โตเออ
บอกไปเนี่ยไปเหมือนที่หนูพูดเลยหนูก็ตกใจหนูก็งงเลยว่าเออทำไมตรงเดียวตรงอันเดียวกันกับที่ที่หนูฝันเลยอะหลวงพ่อ
อ่าเนี่ยเขาไปเพชรบุรีแล้วเนี่ยนี่เขาอยู่ที่ ผาซ่อนแก้วแล้วเขาก็
จ้ะแม่แม่วันบอกอยู่จ้ะตอนแรกว่าจะไปด้วยแต่ว่า
เออ อ่า
กลัวกลับมาไม่ทันทำงาน
กลับมาทำอะไร
มาทำงานกลัวไม่ทันกลับมาทำงานก็เลยไม่ได้ไป
วันนี้วันนี้ พรุ่งนี้เธอเดินทำงานใช่ไหม
จ้ะ
อ่าไม่เป็นไรดูเขาแล้วกันเอาก็
ก็เลยก็เลยแบบเออ
ไปพระธาตุเจดีย์ร้อยแปดด้วยพระองค์อันนั้นอันนั้นก็เป็น
จ้ะ
ธรรมจักรธรรมจักร
ก็เลยแบบวิสงสัยอันเดียวกันกับที่หนูฝันแน่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ย
ส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนั้นแหละ
จ้ะ
เออดีเลยไปไม่ได้ก็อนุโมทนาไป
จ้ะ
ตามนี้
สา
อธิษฐานขอให้ได้ไป สร้างบารมีกันทุกจุดของ ประเทศชาติที่ศักดิ์สิทธิ์สาธุเออดีเลย
จ้ะ
อาว่ามา